วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเบนซ์มาจาก8ริ้วนะครับสั่งยางกับเราไว้เป็นยางมิชลินแต่ลายล้อเนี่ยลูกค้ามาเลือกเอาหน้าร้านนะครับลูกค้าได้ตกลงเลือกเป็นล้อค่าย W2 WFFD ตัวนี้มาในขนาดขอบ 20 ล้อหน้านี่กว้าง 9 นิ้วออฟเซต35 ส่วนล้อหลัง 10 นิ้วออฟเซต40 มาในสี crystal black 5 รูตรง 11214 ใส่ได้เลย ส่วนยางเนี่ยข้างหน้าลูกค้าใช้เป็น Pilot Sport 4S หน้า 245 35 20 หลัง 275 30 20 เดี๋ยวมาดูเบนซ์คันนี้ใส่ W2 แล้วจะออกมาสวยงามขนาดไหนรอรับชมครับ